แกงหน่อไม้สดจ้ะพี่น้องเอ้ย อ๋อหุยหุยเลยแบบนี้ มาแกงหน่อไม้สดกันจ้าพี่น้อง ต้มหน่อไม้ให้จืดก็เติมน้ำย่านางลงไปเลยจ้า ค่ะ น้ำย่านางนะคะ ใส่ลงไปเลย วันนี้ก็ใช้เตาเตาถ่านคือเก่าพี่น้องใส่ฟืนจ้ะ ทงไฮทงหน้าจ้ะคือเก่าเลย ใส่กระเบือลงไปจ้ะพี่น้อง ข้าวข้าวเบือพริกหอมแดงนะคะใส่ลงไปเลย อันนี้นะคะใส่มีบวบมี ใบแมงลักผักกระแยงแล้วก็เห็ดเข็มทองนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ ใส่เห็ดเข็มทองลงไปได้เลยจ้า บวบนะคะ ผักกระแยงค่ะเพื่อนๆ ผักคุณตู่จ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ผักตามใจชอบนะคะเพื่อนๆโอ้ก็หอมแต่เนาะ หอมหุยๆเลยจ้า ปรุงรสนะคะก็ใส่ผงนัวลงไปเลยนะคะเพื่อนๆตามใจชอบเลยจ้า นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้าเพื่อนๆนิดนึงนะคะ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวชิมรสก่อนนะคะแล้วค่อยเติมเพิ่มเติมไปนะคะ หอมหุยๆเลยจ้ะพี่น้อง น่ารับประทานมากเลยจ้า หอมกิ่งผักกระแยงพี่น้องมีบวบ ข้าวเบื่อ กินน้ำกันเด้อพี่น้องป่องไปเลย อาหารแบบชาวบ้านค่ะวิธีชาวบ้านอาหารพื้นบ้านนะคะเพื่อนๆแกงหน่อไม้แกงเปิดใส่น้ำยะนางใส่น้ำปลาร้าค่ะ แกงสุกแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะมีเห็ดด้วยนะคะเพื่อน น่ากินแห้งพี่น้องเลย